สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า หลังจากไปเชียร์กีฬาหมดมื้อหมดเว็นเนาะพี่น้อง กลับมาก็เลยตัดสินใจกินหมูกระทะง่ายๆ จ้า มื้อนี้อยู่เชียร์กีฬาฮอดยามแลงเลยพี่น้อง แล้วก็ยังบ่พอ ต้องไปยังเยี่ยมคนไข้อีกอยู่โรงพยาบาล หลังจากนั้นก็เลยว่า อ่ะ เฮาเตลิดมาร้านเนื้อย่างกันดีกว่า ว่าจั่งซั้นซะเถาะ หลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นเลยจ้า บรรยากาศเด็กน้อยเขาก็สิเล่นกันเสียงดังจวกจากจวกจาก ก็แอบเกรงใจซุมข้างๆ เกรงใจคนอยู่ในร้านเพิ่นอยู่คือกันเด้พี่น้อง แต่ว่าเด็กน้อยมันหลายคน เว้ากันก็สิเสียงดอกเสียงดังกันไปแหน่ ก็ต้องขออภัยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดได้ แฮ่งเฮาห้ามเหมือนเฮายุ จนว่าขี้คร้านเว้าพี่น้อง แฮ่งเฮาเว้าดุ เด็กน้อยมันก็แฮ่งเล่นคักกว่าเก่า เทิงเสียงเฮาเทิงเสียงเด็กน้อยก็สิจั่งใดก็บ่ฮู้ ก็เลยตัดสินใจ เออ ซ่างมันเถาะ ม่วนไปนำมันแล้วก็แล้ว ไปขึ้นเสียงขึ้นเสียงลงมันก็บ่ไหวเนาะพี่น้อง หลังจากที่กินหมูกระทะไปสักพักหนึ่ง มื้อนี้กะสิมาเล่าเรื่องเล่าราวให้ฟัง ไปเชียร์ฟุตบอลนี่มันก็ยากอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง มีกีฬานี่ ยาก ยาก ยากอิหยังวะติ ยากกับลูกเขา ย้านลูกเขาเจ็บ ย้านลูกเขาปวด ย้านมีการหาลงหาเรื่องกันในสนามฟุตบอลกะพ่อง คิดไปต่างๆ นานา เทิงย้านว่าชายแดนนี่มีปัญหา เขมรสิยิงระเบิดลง ละลูกหลานจะบ่ฮู้แล่นหลบอยู่ฮูใด ก็เลยต้องนำก้นนำตามนำเชียร์นำเบิ่งเนาะพี่น้อง เทิงไปด่ากรรมการกะพ่อง ก็อย่างว่านั่นล่ะ เชียร์เพื่ออรรถรส ลางคนอาจสิมองว่า โอ้ย ยายนี่มาคือฮ้ายคักแท้ มาคือว่าคักแท้ แต่ก็อย่างว่าล่ะ เชียร์ก็คือเชียร์ จบฟุตบอลแล้วก็คือแล้วพี่น้อง ทางแอดเองบ่เคยคิดอิหยังจักเทื่อ ยามเชียร์ก็สุดฤทธิ์สุดเดช ยามเซาเชียร์ก็คือจบ บ่มีเรื่องบ่มีราว อันนี้คือตัวแอด แอดเองก็บ่ฮู้ดอกว่า คนอื่นเขาเป็นคือกันกับแอดบ่ ยามแอดเชียร์ แอดสิมีความรู้สึกว่าเชียร์แบบสุดฤทธิ์สุดเดช เชียร์แบบตะโกนอะพี่น้อง ประมาณมื้ออื่นบ่เก็บเสียงเอาไว้เลย เชียร์แบบโอ้โห คักแน่ แต่ก็บ่ได้มีปัญหาอิหยังกับไผหรอก แอดเป็นคนเสียงดัง เว้าเสียงดัง แล้วก็มีความรู้สึกว่า เวลาเฮาเชียร์ เวลาเฮาบอก เขาจะเฮ็ดตามที่เฮาบอก แล้วเขาก็มีพัฒนาการที่ดี ซึ่งมื้อนี้ทางลูกทางหลานแอดเองก็ชนะเด้พี่น้อง ชนะเขาที่ 4-0 ถามว่าดีใจบ่ ก็ดีใจนั่นล่ะ สุดท้ายแล้วแม่แอดก็อดบ่ได้ ลอตเตอรี่อีกคือเก่านั่นล่ะจ้า